ครับ ดูครับ ออกันหน้ารอบครับเต็มเลยฮะดูในรอบครับ ดูครับ ดูครับ นี่ครับปลาดุกกับปลาสลิดนะครับ อือหือ ดูครับโอ้ย ว้าว อะไรจะขนาดนาดครับ โอ้แทบจะมีแต่ปลาดุกเลยนะครับ ดูครับ โอ้ย อะยะ อะยะ สุดยอด อย่างนี้บอกให้ผมเลิกทำมันเลิกทำไม่ได้หรอกครับดูฮะ จะไปเลิกทำยังไงฮะเข้าเยอะขนาดนี้นะครับผม สวัสดีครับทุกท่านก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ก็เช้าเช้าก็มายามรอบเหมือนเดิมนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะมา อธิบายนิดนึงนะฮะ หลายคนมากนะครับที่บอกว่าผมแหกตานะครับ บอกว่าผมหลอกลวงนะฮะ ทำหลอกทำไม่เนียนอะไรประมาณนี้นะครับ มาหาหลอกชาวบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะ ผมไม่รู้ผมจะหลอกไปทำไมนะแล้วผมจะลงทุนทำไปทำไมครับนี่ ดูครับ ทั้งตอกหลักทั้ง เอา ที่มากั้นนะครับเอาดางมากั้นนะครับผม แล้วก็ ดูครับผมทำตั้งแต่ ข้าวยังไม่เป็นรวงนะฮะ ข้าวออกรวงแล้วนะฮะ ก็ที่เหลือก็รอสุกนะครับผม เห็นปลาได้หน่อยก็ บอกว่ามันไม่ใช่นะครับบอกว่าปลาทำปลาตลาดทำคอนเทนต์นะครับ ไอเราก็อธิบายตลอดนะครับ อธิบายเป็นคลิปเป็นอะไรไปก็หลายคลิปนะครับแต่ก็ก็ยังบอกหลอกว่าผมหลอกลวงอยู่ดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดู ข้างหน้านะฮะ ให้ดูข้างหน้านะฮะว่ามีปลาจริงไหมนะฮะ เอาให้เห็นกันจะๆไปเลยนะฮะ เนี่ยครับ นี่ครับ ดูครับนี่นารอบนะครับ นี่ครับ ดูครับออกันหน้ารอบครับเต็มเลยฮะ นี่ครับผม เห็นตัวปลาไหมครับ น้ำใสขนาดนี้ไม่เห็นก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ นะ ดูเสียงปลาครับผม ดูฮะ หลอกไหมครับแบบนี้ หลอกลวงไหมครับแบบนี้ โอ้ไม่รู้ก็เม้นไปมั่วซั่วนะครับ ผมละเชื่อเลยนะ นั่นนี่ครับของจริงนะครับปลานะครับนี่ ที่จะโดดข้ามนะครับ ดูในรอบครับ ดูครับ เนี่ย ฮะ เป็นยังไงเขาอยู่บ่ ฮะ เขาลือล่ะ เอ้า เนี่ยครับ โอ้ย ดูครับ นี่ครับปลาดุกกับปลาสลิดนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะแหกตาไปทำไมนะ ดูครับ เนี่ยเข้าเยอะจริงนะครับ เอาขึ้นมาดูครับผม เมื่อวานรอบเย็นก็ปลาสลิดก็เข้าเยอะนะฮะ ดูครับโอ้ย ว้าวอะไรจะขนาดนาดครับ โอ้แทบจะมีแต่ปลาดุกเลยนะครับ ดูครับ โอ้ย อะยะอะยะ สุดยอด โอ้ยหนักตึ้งเลยครับ ดูครับอย่างนี้บอกให้ผมเลิกทำมันเลิกทำไม่ได้หรอกครับดูฮะ จะไปเลิกทำยังไงฮะเข้าเยอะขนาดนี้นะครับผม หาหลอกลวงชาวบ้าน บอกผมว่าอย่างนี้ให้เลิกทำให้เลิกโกหกอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ ดูเอาครับ บ้านท่านคงไม่มี แน่ๆใช่ไหมครับ ไม่มีแบบนี้แน่ๆ ถ้ามีท่านคงไม่พูดแบบนี้นะครับผม บางคนก็บอกเคยใส่ไม่มีแบบนี้นะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับอันนั้นผม ไม่รู้นะครับ ที่แน่ๆผมไม่ได้แหกตาใครนะฮะ ในนี้มีไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด โลนะครับ หรืออาจจะถึงสิบ ด้วยซ้ำนะครับผม จะใส่เหมือนเดิมทุกครั้งนะฮะ หลายคนก็ถามผมว่ามีเหยื่อล่อไหมนะครับไม่มีนะครับ เพียวๆนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวตอนเย็นก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปเทให้ดูนะครับ มาดูกันครับผม บอกเลยว่าคัก เป็นไงครับ อะเนี้ย สุดยอด นี่ครับปลาดุกล้วนๆเลยครับผม ก็มีปลาอื่นแซมมานิดนิดหน่อยนะปลาสลิดแซมมานิดหน่อยนะครับผม แต่เยอะมาก โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับสวัสดีครับ